ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายตลอดจนกทั่งท่านพระพิสุสมณีนนทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐา,านแล้วก็เป็นบาระที่ท่านทั้งหลาย จะเริ่มใช้อารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์เพื่อตักกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตะ,ะหารสำหรับเมื่อวันวานนี้เรอผมได้พูดถึงเรื่องของนิพิทายานในหมวดข้อนาปานุสติกรรมฐานความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่งว่าการจเจริญพรก่กรรมฐา,านที่จะให้ได้ดีไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียวหรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวถ้าทำแบบนี้ไม่มีผลถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอคำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่องสองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อนสามระวังปัญญาย้ายใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านนั้นหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติผลเนื่องการปฏิบัติไม่เป็นของยากและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอิธิบาตสฉชันทะมีความพอใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติวิริยะมีความขยันหมั่นเพียร ลุกไล่กิเลสให้มันพินาศไปจิตะสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรงมิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิตว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไรตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอกุศล เป็นอนุว่าถ้าท่านหลายมีทิิบาสีครบถ้วนการเจริญกรรมฐานเป็นของไม่ยากและเระการต่อไปก็คือการเข้าใจฟังแล้วคิดคิดแล้วทดลองในการปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติต้องกับเป็นการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทำเล่น ถ้าว่าท่านทั้งหลายทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ไปก็จะขอเตือนบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆเราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์เป็นอกุศลภายนอกกายวาจาให้อยู่ในธรรมอย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศลน,นั่น,สนแสดงว่าจิตมันเร็วถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดีถ้าจิตเร็วกายวาจามันก็เลว็ว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีหรือว่าต้องการความเล็วถ้าเราต้องการความดีก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดีวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป ถ้วันนี้จะพูดถึงสังขารรูปปขายานวิธีทรงตัวก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหมดนี้ประหนดหมดข้อ,อนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็อนาปานุสติกรรมฐานนี่ท่านจะทำกรรมฐานหมดใดก็ตาม จะต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นต้นไว้เสมอถ้าหากว่าท่านทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเมื่อไหร่นั่นหมายความว่ากรรมฐานของท่านจะสลายตัวคือศีลก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเรียกจิตตานุปัสนามาหาปฏิปทานมิปันาญานมันก็ไม่เกิดนี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำว่าหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เป็นปกติโดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่นใดอย่างนี้ได้ว่าทรงให้หยุดแะสมาธิในด้านของการหยุดคือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะกิจที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะ คำว่าหยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลยหยุดอารมณ์อื่นเพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่งอีแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมาฐานที่จะเพื่งมีสำหรับ,บการภาวนาหรือว่าด้านนิปพัสนาญานคือพิจารณานคะร,รับไม่ใช่ภาวนาพิจารณาใคร่ครวญหาเหตุให้ผลหาผลเพื่อการละ เมื่อการพิจารณามันเฟื่องเกินไปจิตจะโฟจะออกเน่าูลนอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสียหันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคือ,อนาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจท่านจนกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้วก็มีความเยือกเย็นดีคลายอารมณ์มาใช้การพิจารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความเป็นประส,สูดาสกิทาคานาคารหันเป็นของไม่ยากอย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีทิบทสีครบถ้วนวันนี้ขอย้อนลอยถอยหลังไปหานิพิทายานสักนิดหนึ่งความจริงวิปัสนาญานนี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสองก็เพราะว่าเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนักแล้วก็มีความสำคัญน้อยความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพิทายานให้ได้วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามีมักในด้านของกามฉันทะ เราหาทางตัดกามคุณโดยอารมณ์ดีนว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดีเรามานั่งพิจารณากันดูว่ามันดีจริงๆแล้วว่ามันเลวสิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไรสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส ขรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรูปสวยเราชอบเสียงพระเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบกลิ่นหอมเราชอบรสอร่อยเราชอบสัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบแต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดงดงามอยู่ตามนั้นมันจะหอมหวนยนใจอยู่ตามนั้นมันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้นมันมีไหมมีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็เศร้าหมองเสียงเพราะผ่านไปเสียงก็บุคคลคนเดียวกันเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะเวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะเวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะกลิ่งก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดการตลอดสมัยได้ไหมมันก็หอมไม่ได้หอมพันจะหมกไปแล้วก็หายไปดีไม่ดีเก็บไว้นานๆกลาเป็งกลิ่นเหม็นรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นพอถึงคนลิ้นมันก็หายไปการสัมผัสระหว่างเพศเราปรารถนากันมาก ว่ามันเป็นสุขแต่ดูคนดีก็มีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเป็นอิสระของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไง ถ้าสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาอย่าสาวเขาแย่าหน่มสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่าอย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แก่ในะีขาหน่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขรือเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขแลอเป็นทุกข์นึกเอาเองเพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์แล้วมันน่ารักน่าปรารถนาหรือว่าน่าเบือ่อ ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีเป็นอันว่าเบื่อท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อแต่ผมเบื่อผมถือว่าผมเบื่อแล้วนนกเบื่อถึงที่สุดของจิตไม่เคยคิดก็ไม่เคยปรารถนาเพราะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นซากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นสำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพทาย,ยานเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตายหาว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็เสีเสียนเห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว่าหาคนดีก็ไม่ได้บางทีเขามีนิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายมันของเขามันเดินก็ไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ความแปรปรวนไม่เกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบือ่อบริษัทบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดี แต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกจุู่ในสภาพเขานี่จังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังความทุกวันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตายเป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวัน เป็นอันว่าเราก็จำจะต้องเบือ่อเพราะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก,ก็อยากจะตาย <c oughs> ในสมัยพระพุทธเจ้าพระจ้างปริพายชกฆ่าสหลายสิบองค์ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริการเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิจิตามารจึงทรงแนะนําว่าท่านทั่งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจงรวมเข้าไว้ก่อนคำบารมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่าอย่าเพิ่งทิ้งมัน ถ้าถึงเวลามันพังเขาเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั่นก็คือใช้สังขารุเปขาย,ยานถ้าเป็นยานในโลกีเนชานเราเรียกว่าสังขา,ารใช่เราเรียกว่าอเาุเบขาแปลว่าวางเฉยในอารมณ์แต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณเนีเ่ยสังขารุเปขาย,ยาน คือใช้ปัญญารู้ตามความจริงแล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขันห้าของเราขันห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมันมันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันทําไมจึงช่างก็เพราะธรรมดาของเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยงอาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่างก็ช่าง ทีว่าขันห้าอันนี้ไม่ช้ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพผ่านเมื่อน,นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มาเจอถึงเรื่องการมาฉันทะในสกิทาคามีมรรคและสกิทาคามีผลเรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องการมาฉันทะหรือโลภหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บันเทาลงมาก คล้ายๆกับจะได้นาคามีผลไม่มีทีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายกตานุสติร่าสุขกรรมฐานประจำใจไว้เสมอให้มีความรู้สึกทรงตัว,วเรื่องความรักในเพศหยุดที่ หรือว่าหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เรารักมันสปกปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสปกปโโรกโซคักอย่างนั้นจะอะไรมาดีแล้วก็นำมรณา,านุสติกรรมทานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตาย ตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอันว่าคนที่เรารักก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็มปไปด้วยความสุขหลอกเต็มปไปด้วยความโศโครกนน่นในที่สุดก็ต้องมาเป็นผีตายในร่างกายของเราก็มีสภาพอย่างนั้น ให้เมื่อเรากับท่านเรากับเขาไม่สภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขรกรุบกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตายจะมานั่งลำพึงลำพันเรื่อความรักเผนด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉยจะมายัางไงก็ช่างเห็นคนให้มีสภาพทำจิตให้มีสภาพมันเห็นสพ เห็นผิวพันธุ์ก็ดูภายในไม่ได้ผิวพันธุ์เขาก็สกปรกมันไม่ได้สะอาดตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทำใจวางเฉยในสังขารุปเปขาย,ยานว่าสภาพความสกปรกอย่างนี้สภาพความวุ่นวายเพื่อความรักอย่างนี้ มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยอันดับแรกจะ่รืืมว่ามึงมากกมุดคำว่ามึงมากหมุดมึงหยุดโกแยมึงแยกโกตีมึงหนีกกตามมึงมากหมุดนั่นหมายถึงว่า,วาความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักโดวกามฉชันทะ เราก็มุดเข้าไปหาสุภกรรมฐานกับกายคตาย็นกับกับกายยคตานุสติน่าจับสกายาทิฏฐิหรือว่าร่างกายมันไม่ใช่ไขรไม่ใช่ของไขรเป็นเป็นธาตุสีที่ตัณหาท่างขึ้นให้เป็นเลื่อนเลื่อนร,ร่างโชว์ขาวใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบา อย่าลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายๆค,ความเ็อลรหันเหมือนกันแต่อารม์หนักแนบแน่นหนักหน่วงแต่อารม์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์ณเบามีความสบายสบายเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาโถงใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มี อาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปาลายในเฉพาะกามฉันทะที่เราจะพึงตัดแต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามียังตัดกามฉันทะไม่ได้เด็ดขาดแต่ถ้าว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไม่ได้มากนานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของ ในเรื่องของการมีความรู้สึกในการมารมณ์นี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปคาย,ยานอารมณ์ณใจสบายสบายในตอนนี้เรียกว่าเบาลงไปมากความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสกิทาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็ว ถอยไปไหนมันหลบก็ไปหาอสุพสัญญาอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากันถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามา่อไหรก็ผลักให้มันล้มไปเหมือนนั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมดุด เราควรจะพูดใหม่ว่ากูมุดต,ตั้งแต่มึงยังไม่มามุดต,ตรงไหนมุดเข้าอยู่ในอสุปสัญญาคือในอสุปกรรมฐานกับกายกตานุสติจิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาด ร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุขมันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเช้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องสวมไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ยัาหมดวัน เมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วล้วก็นอนพักสิ้นง,งานตื่นมาก็ทำงานใหม่ตอน,นี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาคลอนและงานทุกอย่างไม่ต้องทำหน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดผ่องใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหาถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุป,ปสัญญากับกายคตานุสติกรรมฐานบวกกับสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรูปในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อเราติดอยู่ในทุกข์เราหาความสุขไม่ได้จนกระทั่งเมียรมใจเย็นเย็นสบายไม่ไม่วิตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วิตกไม่กังวลเห้้รุ้ในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไป กระทบกลิ่นที่หอมหวานหอมโวนยวนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปด้วความหนาจของลมแล้วหากว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่แ้ะกระทบแทกของผีในจิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านหลายเรานี้จะเป็นมารที่เราเรียกันว่ากิเลสมารจนกระทั่งจิตใจของบรรดาพวกท่านอย่างหลายนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือเจ้าภัยใหญ่เจ้าตัวร้ายมาอแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไปเมื่อความรักในเพศหรือความรำความรักในรูปเสียงกลิ่นรสผดสะพะเกิดขึ้นมาใดอารมณ์ใจคือปัญญา ทุกโปรขึ้นมาตัดทันทีทันใดอย่างนี้เราเรียกันว่าสกิทาคามีผลในด้านเงราคาจริจิตที่มีความรักสวยรักงามได้ยังนักรับยังยังไม่เต็มมานาคาสกิทาคามีดีเพราะเราเ,เริ่มตัดจเพียงแค่ราคา แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวนําในราคะก็ดีในโทสะในโลภก็ดีในโทสะก็ดีในโมหก็ดีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็ปลอยพังด้วยเพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้รากเง้าของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สาม คือราคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะโทสะโมหะมันเป็นโต๊ะสามขาในเมื่อมันหักไปเส้อขายสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใดในรากเงาของกิเลสสามประการนี้ก็เช่นเดียวกันหากว่าท่านท่านหลายทำใดราคะตัวใดมาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไป จนกระทั่งกำลังใจทรงเปน็นอุเบกขายานไม่หวั่นไหวในรูปเสียงเกียนรถสัมผัสอย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จพระทรงสวัตดิโสภาคระวังให้ดีนะครับบางทีท่านมาอยู่แค่สกิทาคาและบางทีท่านก็นมาอยู่ในเขตพระอนาคาดีไม่ดีปุบปับเปลหันทันทีเอาละสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้ว บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบทีแก้วจนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาเมื่อชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจวิยาบทอย่างไหนทำอย่างนั้น เรื่องอริยาบทนี้บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอนก็นได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้แต่ก็ยังมีไหลรายไม่มีความพอใจไปที่น่าเสียดายอะไรเวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้เขาขอยุติไว้เพียงเท่านี้